สวัสดีเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับ Mark Digital นะครับ ซึ่งมีคำถามจาก ผู้ชมนะครับถามว่า Microsoft Teams เนี่ยเวลาใช้เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเปิด Windows ทุกครั้งมันชอบโผล่ขึ้นมาทุกทีเลย จะทำอย่างไรให้ทุกครั้งเมื่อเปิด Windows แล้วหน้าต่าง Microsoft Teams ไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการทำดังนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมอย่างรวดเร็วนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่ง ทุกๆ ครั้งที่ผมโพสต์วิดีโอใหม่ก็จะส่งข้อมูลไปให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เราเข้าไปที่ Microsoft Teams ของเรา ถ้าเราติดตั้งไว้ในเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็คือไปที่ Settings นะครับ จะเห็นปุ่มหน้าเราด้านบนตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยแล้วเลือก Settings เมื่อเราเลือก Setting เรียบร้อยแล้วครับ ดูที่ส่วนของ Application นะครับ ถ้าอยากจะให้ทุกครั้งเปิด Windows แล้วหน้าต่างของ Microsoft Teams ไม่โผล่ขึ้นมาเนี่ย ให้เราติ๊ก Open Application in Background นะครับ มันก็จะเปิดนั่นแหละ เรายังรับ Message ได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าหน้าต่าง Windows ไม่โผล่ออกมาให้เราเห็น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะให้เปิดเลยตั้งแต่ต้นเลยนะ เอาไว้เปิดเองทีหลังเพื่อทำให้การบูตเร็วขึ้นนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการติ๊ก Auto Start Application ออก เท่านี้แหละครับ เราก็อยู่ร่วมกับ Microsoft Teams ได้อย่างมีความสุขแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยผมกดไลค์หน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าคราวหน้าผมจะได้ทำวิดีโอแบบไหนออกมาอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ